ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังจบทางรัก สิบหก ปี เปิดอาชีพใหม่หมิว ลลิตา ไม่คิดว่าจะกล้าทำสวนกระแสเศรษฐกิจ ถือเป็นข่าวใหญ่และเป็นที่สนใจของคนในสังคมเลยก็ว่าได้ เมื่อนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ หมิว ลลิตา และสามี พี่ก้อง พันตำรวจโทนรบดี ศศิประภา ได้ตัดสินใจจบชีวิตรัก สิบหก ปีลง โดยนักแสดงสวยไม่ส่างเคยออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงที่ต้องยอมรับ และพร้อมที่จะดูแลลูกๆต่อไป จนขณะนี้ชีวิตผ่านมาเกือบจะครึ่งปี หลายๆคนก็ยังคงคิดถึง เป็นห่วง และยังอยากรู้ว่าชีวิตของเธอและลูกๆในตอนนี้จะเป็นอย่างไร โดยหมิว ลลิตาเปิดเผยว่าที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยได้พูดถึงนั้น เพราะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมิวเป็นเรื่องธรรมดา ถึงแม้หมิวจะเป็นนักแสดง แต่ก็เป็นผู้หญิงธรรมดา หลายคนเจอปัญหาหนักกว่านี้ด้วยซ้ำ หมิวได้รับรู้เรื่องของหลายคนที่แย่กว่าอีก เรื่องของเราดูเล็กน้อยไปเลย แต่สิ่งที่เกินความคาดหมายคือ สื่อทางอินเทอร์เน็ตที่มีการรวมรูปและเขียนเรื่องราวต่างๆ ซึ่งหมิวไม่ได้เล่นโซเชียล จึงไม่ได้รู้สึกอะไร แต่คนที่นำมาให้ดูคือลูก ตอนเห็นก็สงสารเขาเหมือนกัน พอผ่านมาถึงวันนี้ก็โอเคแล้ว สำหรับชีวิตหมิวยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนวันธรรมดาต่างคนต่างทำงาน วันเสาร์อาทิตย์ อาจมีกิจกรรมครอบครัวบ้าง แต่หมิวชินกับชีวิตแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะเป็นลูกมากกว่าที่ต้องโยกย้ายสถานที่บ้าง แต่เขาก็ได้อยู่กับทั้งพ่อและแม่ เรายังช่วยดูแลลูกด้วยกัน จึงไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็น single mom พอไม่เพียงที่ลูกจะได้อยู่กับพ่อ บางวันคุณอาก็พาไปทำกิจกรรม หรือไม่นานนี้พี่อีตันไปเดินแบบ หมิวก็ฝากลูกไว้กับพี่ๆเพื่อนๆในวงการแฟชั่นได้เลย ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามีคนช่วยเลี้ยงลูกเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆต้องเหมือนแม่แมวจารุวรรณปัญโญภาสที่เลี้ยงหมิวด้วยตัวคนเดียว แม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะทำให้หลายๆธุรกิจประสบปัญหา จนผู้ประกอบการหลายคนถอดใจเลิกกิจการ แต่สำหรับหมิวลลิตาปัญโญภาส เธอได้ตัดสินใจเริ่มธุรกิจโรงแรมและร้านกาแฟ โดยแหม่มแคทลียาที่ไปอุดหนุนมาแล้วเล่าว่า เมื่อคุณลลิตาเปิดร้านเบเกอรี่และโรงแรมสุดน่ารักแถวชะอำ แฟนคลับอย่างเราก็ต้องตามมาอุดหนุนนะคะ ขนมคุณเขาอร่อยมากทุกชนิด รับประกันโดยคุณหมีผู้มีจิตวิญญาณและ skill การทำขนมแบบมหัศจรรย์